อืมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะมาทำการยกยอดต้นฟิโลหูช้างด่างขาวต้นนี้นะครับ ด่างขาวลายหินอ่อนต้นนี้ ก่อนอื่นเราก็ต้องสำรวจข้อของต้นเขาก่อนนะ
แตะ
ว่าระบบรากเขามีจะช่วยยอดเขาได้หรือเปล่านะ
แตะได้นะ
นี่ครับ วิธีการสังเกตก็คือ เราก็จะต้องเน้นเอารากที่แบบว่าเป็นอย่างนี้ ออกมาด้วยนะ
ออกมาด้วยแดะ
ใช่ในการยกแต่ละครั้งอะนะ
ต้องวางหนอนด้วยครับ
โอ้ มีหนอนด้วย
แดะหนอน
ต้นนี้เป็นต้นที่ผมลงดิน
หนอนกินหนังครับ
เอาไว้มันก็ต้นใหญ่หน่อยเนาะ ก่อนอื่นก็ทำการรื้อไอ้ตัว ตัวกาบที่อยู่ข้างๆเนี่ยครับ ออกเพื่อให้เห็นเนื้อของต้นเขาจริงๆขึ้นมา ว่าอุปกรณ์วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับ ก็มีมีดคัตเตอร์ มีปูนแดง แค่นี้ แล้วก็มีป้ายชื่อเขียนวันที่นิดนิดหน่อย เตรียมไว้
โอเคจะทำการ
ป๋าพร้อมยังเฮมาวา
พร้อมแล้วครับ
อ๋อ เดี๋ยวป๊าป๊ายังไม่พร้อมเลยป๊าป๊าขอลื้อๆหน่อยลูก
โอเค ทุกคนขอ
ไม่ต้องเข้ามา
ขอป๊าป๊าขอรื้อๆก่อนนะ
เออขอป๊าป๊าดูดูก่อนใช่ไหม
แกะ
เออ
พริก
ในวิธีการยกก็อย่างน้อยๆ ยกออกมาก็ต้องมีจำนวนสามใบนะ เราก็ต้องนับใบก่อนว่า อันนี้เป็นใบ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ถ้าไม่รวม แต่ข้อเขาชิดนะต้นเนี้ย มันเขาผมก็ไม่มั่นใจเรื่องเรื่องการเรียกของ ของต้นเขานะ ว่าเขาเรียกเรียกว่าเป็นหูช้างตัวไหนนะ
ใช่หัวจ้า
เพราะมันจะมีหูช้างแบบเลื้อยกับแบบแบบต้นตั้งนะ
หน้าด้วย
ใช่ ลักษณะต้นนี้ก็ถือว่าเป็นด่างแบบนี้ ลายหินอ่อนอย่างนี้ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า ไม่ต้องรีรอเลยแล้ว
โอเคเรื่องระวังมีดบาดด้วยครับ
ใช่ ต้องระวังมีดบาดด้วยนะครับ อย่างน้อยๆ ถ้ายกออกมา ก็จะได้ยอด
ยอดนี้ออกมา แต่ถ้าจะให้ชัวร์อีกหน่อย ก็เอามาสามยอดกันหนึ่งหลอดแล้วกัน ลำต้นเขาชิดมากเลยนะ จริงๆผมก็อยากจะ อยากจะ อ๋อเราเราเน้นรากก่อนดีกว่า
ฝนตก ฝนตกดีดีดูดิ
โอ้วันนี้มีฝนตกนิดๆด้วยเหรอ
แอะ
โอ้มีรากด้วยนะ หรือว่าเราจะยกลึกกว่านั้น เพื่อให้ได้รากเขาขึ้นมา
ทุบ เข้ารอเต็มๆเลย โอเค
โอเคหลายโอเคแล้วอะ ป้ายังไม่โอเคเลย
น้ำไปเรื่อยๆครับ
ใช่ครับรอแป๊บหนึ่งนะครับเอาเป็นว่า
รอนานมากครับ ต้องน้ำแบบสุดครับ
ใช่ครับรอหน่อยนะครับ
แต่
เอาเป็นว่าเราจะยกลึกหน่อยนะ
ระวังหนอนกินต้นไม้นะ ไว้ไว้
โอ้
ไว้ ไว้ปลูกแครอทไม่ได้เลยครับแต่ ตูตุ่มกัดแครอทตาหมดเลยนะครับ แต่ เป็น เป็นแบบว่าเป็น ทำไมมันหนอนกลับมาเลยครับแต่ มันเขียวๆอ่ะ เนี่ยเขียวๆอ่ะ แหะไม่สวยเลยครับ เขียวๆแต่สวยนะอันนี้สวยนะ แต่ เป็นแบบว่าสวยๆโอเค เนี่ยสวยอยู่เนี่ยครับ แต่ ตานานมาก
อืมป้าเอาชัวร์ๆไงลูก
แต่เอาตัว
ใช่ป้าขอชัวร์ๆไง
โอเค
หมดเลยเหรอ
ได้มาเหมือนกับหมดเลย แต่ก็ เขาเรียกว่าเอาชัวร์ๆไงลูก อย่างที่ลูกบอก โอเค เดี๋ยวเราไป ก็คือ อยากได้รากมาเยอะๆครับ แผลก็ที่ตัดก็ประมาณนี้ โอเค น้องโมเดินได้ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านนอกกันนะครับ นี่ครับยอดที่ได้ออกมา จากจะเอาแค่สามใบ ตอนนี้ได้มา ได้มาหลายใบหน่อย เพราะว่าอยากได้จำนวนรากออกมาด้วยนะ เพราะว่า ไม้ค่อนข้างใหญ่แผลเขาก็อาจจะเยอะตามด้วยนะ นี่ครับ
คืออะไรเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเราก็ทำการป้ายแผลเนาะ
ใช่ครับแต่
ปิดแผลเขาเหมือนเดิม ใช่ครับ <laughs> ให้ดูด่างน้อง
แต่
ใหญ่มาก
สวยมาก
อ่ะพี่โมลองมายืนดูซิใหญ่ขนาดไหน เทียบกับน้ำโมดู ปิดน้ำโมมิดเลย <laughs> โอเค ก็เหมือนเดิมครับ ก็ทำการป้ายแผล ด้วยปูนแดงเหมือนเดิม เพื่อเป็นทำการ เพื่อเป็นการปิดบาดแผลเนาะ
ปิดบาดแผล
ไม่ให้
ไม่ให้มันตาออกมาใช่ปะ
ไม่ให้มีเชื้อโรคเข้าไปลูก แล้วก็ทำให้แผลเขาแห้งสนิทเร็วขึ้นนะ
ดีดเร็วขึ้นไม่ให้ ไม่ให้ ตาออกมาครับ
อืม
แต่
เราพอดีต้นนี้เป็นต้นที่ลงดินเอาไว้แล้วเขา ต้นค่อนข้างใหญ่นะ แล้วก็ ข้อตาเนี่ยจังหวะนี้ตัดยากมากเพราะว่า เขาเป็นไม้ ไม้ตัวยืนต้นนะ แบบลำต้น ลำต้นตั้งเนี่ย
ต้นตั้งใช่ปะ
ข้อใบก็จะหายากนิดนึง ครับ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเรามารอดู ดูแผลแห้งแล้วเดี๋ยวค่อยทำการปลูกอีกทีนะ ขนาดต้นเนี้ยเนาะ เป็นเมตรเลยนะ หนึ่งใบเนี่ย ความยาวของใบอะ แต่ หนึ่งใบเนี่ย เมตรเลยนะเนี่ย แค่ก้านใบนะ เดี๋ยวลองวัดให้ดูครับ ตัวนี้ถือว่าสวยนะ เพราะว่า เป็นพันธุ์ที่แบบว่ามีฟอร์มขนาดใหญ่นะ ก็ราวๆประมาณหนึ่งเมตรนะ บวกลบ ประมาณเก้าสิบเซนถึงหนึ่งเมตรนะ เพราะเราอยากได้รากเขาเยอะๆหน่อยด้วย อืม ก็เลยก็ต้อง เน้นสวยเลย ลักษณะใบตอนนี้ก็ยาวประมาณ สี่สิบห้าเซน
แพ้เลยครับ
ยาว สี่สิบห้า เซน
ห้าเซนครับ
โอเค เดี๋ยวเรารอเขา
แห้งก่อนนะครับ
แห้งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาปลูกครับ
ไปเลย
ครับ ถ้าแผลเริ่มแห้งแล้วเราก็ทำการ ปลูกน้องเขาเลยก็ได้นะครับ น้องเขานะครับ
โอ้
นี่ตะกร้าแบบใหญ่มากนะ ตะกร้าไว้ส่งต้นไม้นะ นี่ครับเสร็จแล้ว เอาแบบนี้ดีกว่า พยุงน้องเขาไว้ เพื่อไม่ให้เขาโยกเยกนะ
เค
นี่ครับใช้ตะกร้าคลุม เอ้ยตะกร้ามา มาสวมอีกทีหนึ่ง อาจจะทำการช่วยมัดเนาะ
เสร็จแล้วครับ
มัดซ้ายขวา
เสร็จแล้วง่าย
เพื่อให้ลำต้นเขายึดอยู่
ง่ายไหมครับ
ต้นนี้ตอนสั่ง ตอนสั่งเข้ามาก็ เหมือนโดนยกยอดมาแล้วก็ แล้วใบเขาค่อนข้างเสียง่ายครับ อืม ตอนนี้ในเครื่องปลูกก็ประมาณนี้ ผมไม่ได้ ผมไม่ได้กบเยอะแยะนะ เพราะว่า ถ้าต้นไม้เขาจะโตอ่ะ
แต่
เครื่องปลูกนิดๆหน่อยๆเขาก็โตเนาะ
แค่ เราว่าเราว่าโตขึ้น
โอเคครับ อ่ะพี่โม สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
โอเคครับ วันนี้ผมก็ฝากไว้วิธีการ ปลูกและดูแลของ ฟิโลใจแอนหูช้างตัวนี้นะ อ่า ฟิโลหูช้างต้นนี้นะครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ